ครับสวัสดีครับก็ขายกันตอนเย็นวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มาพูดมาคุยกัน เกี่ยวกับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลคือเก่าเหมือนเดิมกับพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้พบพ้อหน้ากันก็หลายมื้อเติบนะครับพี่น้อง อ่า ไม่ได้เจอกันหลายวันเหมือนเดิมนะครับพี่น้องพอติดธุระบ้างก็มี เรื่องธรรมดานะครับพี่น้องมีงานส่วนตัวมีธุรกิจส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มาคุยกันเรื่อง แนวทางก็เหมือนเดิมครับพี่น้องสำหรับ อ่าเลขเด่นของเฮากะ ของช่องนี่ก็ของช่อง อ่านัยยำรวมคลิปนี่ก็จะเป็นเลข วิ่งก็หกเจ็ดนะครับพี่น้อง ย้ำเหมือนเดิมนะครับพี่น้องย้ำเหมือนเดิมว่าเลขวิ่งหกเจ็ดครับ เลขเด่นสองสี่สำหรับงวดนี้นะครับพี่น้อง งวดของวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะฮอดจะถึงนี้นะครับ แต่ยัง มั่นใจเหมือนเดิมนะครับเพราะงวดที่ก่อนๆ ที่ผ่านมาสองงวดก็เข้ามาแล้วทั้งสองงวดนะครับ ก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับพี่น้อง ที่แวะเข้ามาชมแล้วอ่า การเว้าการจาการคุยก็จะเป็นภาษาอีสานนะครับเพราะว่าเป็นช่องอีสานเนี่ยธรรมดา อ่าก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง หกเจ็ดกับสองสี่ เลขวิ่งหกเจ็ดครับ อ่าเลขเด่นสองสี่จับคู่กันเอาครับพี่น้อง จับคู่กันเอามาใส่บนล่างนะครับพี่น้อง มักตัวใดคู่ใด ก็พิจารณาบนครับ สำหรับ ตัวเด่นของช่องก็ เด่นก็เด่นมาแรงก็ หกสองกับสี่สองนะครับพี่น้อง หกสองกับสี่สอง ถ้าคิดว่ามักเลขเบิ้ลนะครับพี่น้อง เบิ้ลก็งามครับ หกหกครับพี่น้อง ถ้าคิดว่ามักเลขเบิ้ลก็หกหกนะครับ เป็นเลขที่งามอยู่เลขเบิ้ลหกหก แต่ว่าหกกับเก้าก็เป็นตัวเดียวกันนะครับพี่น้อง ก็พิจารณาเบิ่งเอาแล้วแต่มักแต่ชอบครับความมักความชอบของใครของมัน ก็มาคุยมาจากันคือเก่าครับสำหรับแนวทางกัน อ่าซื้อสลากกินแบ่ง นะครับพี่น้อง ส่งเสริมสลากกินแบ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับพี่น้อง อ่า พิจารณาเบิ่งเอาครับอย่าลืมครับวิ่งหกเจ็ดเด่นสองสี่ จับคู่เอานะครับพี่น้อง อย่าลืมครับของช่องก็ เน้นหกสองกับสี่สองครับพี่น้อง สำหรับคำสอบนำกับพี่หน้าเบิ่งเอาครับ ถ้าจับคู่อ่ะ จับคู่จะได้กี่คู่นะครับพี่น้อง ได้กี่คู่เลขมีหกกับเจ็ดเอาสี่เอาสองกับสี่ไปจับคู่ใส่ อืม จับเบิ่งเอาพี่น้องจับเบิ่งเอาครับ ก็จะประมาณหกคู่ จับไปจับมานะครับพี่น้องไปกับ แล้วก็พี่น้องทักทายกันครับงวดนี้ครับ งวดที่ถึงครับสิบหกธันวาคมถึงครับพี่หน้าบังเอาเด้อครับเด้อพี่น้อง นะครับพบใหม่คลิปหน้าครับผม